สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้บ่ได้จุพี่น้อง เอาแบบมาเพี้ยนะครับ ลาบซะ เอาแบบเล็บจุ่มเล็บแดง <laughs> หลายเติบพี่น้อง โลหนึ่งรวมกันในนี่ เอามา เอาแบบโคเล่โคเล่ใส่พี่น้องมื้อนี้ ได้อันมะระน้อยมาหลายเติบพี่น้อง เบิ่งติพี่น้อง เอามาแกล้ม โอ้ย นะ กับบักพริกหน่วย พริกขาวพริกเก๊กบ้านเฮานะครับ ผักอีเลิศก็เอามาเป็นเครือเป็นกอโลด นี่คาวตองงามๆ พี่น้อง ผักกาดแหน่ บักถั่วนำ ผักชีพร้อม เอ้า มา บ่เว้าหลายห่างพี่น้อง แซ่บๆ นำบ่าวท้าว มื้อนี้คือฝนสิมาอีกพี่น้อง ฟ้าฮ้องหึมๆๆๆ สั่งลาบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน โอ้ย เบิ่งผักกาดหินน้อยพี่น้องเอ้ย อยากเหลืองเอามาแช่ตู้ไว้ โอ้ ป๊าด บ๊วยกินลง ทางในท้องก็ฮ้องรับแล้วพี่น้อง <laughs> ป๊าด เผ็ดมาแล้วบาดนี้ <laughs> จุก็กินดู๋แล้ว ลองเบิ่งแบบนี้ แซ่บคือกันพี่น้อง มันเข้าน้ำเข้าเนื้ออยู่ มักแต่มะระนี่แหละ กรอบดีพี่น้องรุ่นนี้ พี่น้องจัดเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวท้าวเอาแบบลาบง่ายๆ มื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งดอก <laughs> ถ้ามีพริกมากัดเนี่ย จั่งใดก็แซ่บพี่น้อง <laughs> เพราะว่าหยัง สิเผ็ดๆ แหน่ สิขมๆ แหน่ เข้ากันปานหยัง ใส่หนอของหัวเสือพี้ อันนี้ก็เข้าครับ ซอยใส่นำพี่น้อง ปัดโธ่ คักอยู่พี่น้อง ป๊าด เผ็ดหน้าดำตาแดงซั่นเด้อ เช็ดออกก่อนพี่น้อง <laughs> เหงื่อออก คักหลาย คักหลาย ถืกตับตอนนี้ <laughs> มะระอิหยังมาจิตลิดคักอะ คักเด้อพี่น้อง แบบว่ามันเข้าน้ำเข้าเนื้อ ใส่เข้าไปนี่ อู้ย จวดๆ เลย กัดพริกหน่วยใส่พร้อมบาดนี้ จูดหยังเนาะบาดนี้ ได้ยินเสียงฝนมา ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องก็จูดโลด เพราะว่า ถามว่าคักส่ำจุบ่ มันคนละแบบพี่น้อง แซ่บคนละแนว เบิ่ง <laughs> เผ็ดเลยเด้อพี่น้อง กัดหมุมๆ ใส่เด้ ขมอ่ำหล่ำ สินัวๆ กัดบักพริกใส่สิจวดๆ แล้วก็คูณสองเข้าไปอีก มะระขี้นก <laughs> คักหลายพี่น้อง พี่น้องว่า คือบ่เห็นสาวสีว่าซั่น ภารกิจพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามา เฮ็ดการเฮ็ดงาน ไปไผไปมัน ยามมื้อแลงมืดๆ จั่งมาพ้อกัน <laughs> ขมอ่ำหล่ำเนี่ย มึงก่อนนะ เสียงดังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> บางเทื่อมันก็ยำจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บเนาะพี่น้องเนาะ ใส่มันเบิด คำแล้วพี่น้อง ขมอ่ำหล่ำดีครับ เอา <laughs> เรียบร้อย บ่เบิดพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ติดตามรับชมนะครับ แซ่บคักพี่น้อง กัดบักพริกหน่วยไป โอ้ย แฮงเผ็ดไปเลย ออกหูวาบๆ นะ พริกขาวนี่พี่น้อง คักอยู่เด้อพี่น้อง อย่าว่าบ่เผ็ดได้ หน่วยขาวๆ นี่สุดยอด <coughs> เขาเอิ้นว่าหยัง พริกไอ้ บ้านบ่าวท้าวเอิ้นว่าพริกเจ๊กว่าซั่น พริกเครือ พริกสวน เอาใส่แกงหน่อไม้นี่ โอ้ย เข้ากัน แกงหน่อไม้ซดคำแรกบ่เท่าใดดอกพี่น้อง คำสองคำสามไป เผ็ดกับหน่อไม้เข้าไปบาดนี้ ปัดโธ่ <laughs> ออกหูเลยแหละครับพี่น้อง เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว มื้อนี้แต่หัวม่วงนะครับ บ่าวท้าวไปถ่ายอัน คือจั่งมื้อวาน ไอ้ปลาแซลมอนนะครับ บ่าวท้าวหันไปทางสระน้ำ ก็ไต้ไฟเปิดไฟนะพี่น้อง เพราะว่าหยัง มันมีแสงทางหลัง พี่น้องว่าบ่แม่นสถานที่จริง เหมือนกับว่าจัดฉากมาใส่ว่าซั่น บ่าวท้าวบ่เคยเอาฉากมาใส่แบบว่าเป็น เขาเอิ้นว่าหยัง หาธรรมชาติแล้วก็ปิ้นฉากปิ้นหยังมาใส่ บ่เคยครับพี่น้อง ถ่ายจากสถานที่จริงนะครับ เวลาจริงนะครับ บ่ได้เอามาเป็นฉากหลังจักเทื่อนะครับ เอาอีหลี นี่คือจั่งซี้ นี่ต้นไม้กับต้นอีหลีครับนี่ สั่นให้เบิ่ง <laughs> เอ้า ก็บ่ว่ากันนะครับ แล้วแต่ผู้เบิ่ง แล้วแต่ผู้มุมมองเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ